ใช่ครับ
อืม
แต่อันเนี้ยไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าพี่จะรอก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ โอเคพี่พูดก่อนว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวถ้าไม่เกี่ยวโอเค
อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแม้สักนิดเดียวเลยผมไม่ได้ใช้อันนี้ลงเลยแต่ถ้าพี่จะให้เปิดก็ได้ผม
อ๋ออันนี้ที่ไหน ฮะ ตะวันนา
ใช่ครับ
หมายถึงซื้อที่ตะวันนาหรือว่าไปถ่ายที่ตะวันนา
ซื้อที่ตะวันนา
แล้วถ่ายที่ไหนถ่ายที่ตะวันนาเลย
ใช่ครับไม่แต่ว่าถ่ายที่ตะวันนามันเกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรโอเคอ่ะเดี๋ยวให้เขาถือไปเองหรือว่าไง
เรายึดไปเป็นของกลาง
อ่ะโอเค
ครับ
เออ
ชุดนี้เลยพี่
ตรวจยึด
มีชุดนี้ไหมชุดนี้
คือพี่จะไม่ยึดไปก็ต่อเมื่อเราเปิดแล้วพี่ดูแล้ว live forensic แล้วว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
อันนั้นผมไม่ใช่ปัญหาผมกลัวอย่างเดียวคือมันจะนานเพราะว่าอันเนี้ย
อ่ะถ่ายภาพหน่อยนะ
ไวรัสมันกินแล้วมันจะนานเวลาผมเครื่องเนี่ยพี่ก็เห็นอยู่
อันนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ตัวเองซื้อที่ไหนมา
ตะวันนา
ตอนนะถ่ายที่ไหน
ที่บ้าน
ที่บ้านหน้าบ้านใช่ปะ
ไม่ถ่ายในบ้าน
ในบ้านครับ
ไอ้ตัวเนี้ยถ่ายในบ้าน
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยวนิดนึง
สมุดบัญชีเงินฝากกับหลักฐานทางการเงิน
โอ้ผมไม่ได้อาบน้ำ ผมไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีสมุด
แล้ว
ไม่เดี๋ยวเราอาบน้ำเราค่อยไปเรายึดไปเป็นของกลาง
อ่ะโอเค
ครับ
เออ
ชุดนี้เลยพี่
ตรวจยึด
มีชุดนี้ไหมชุดนี้
คือพี่จะไม่ยึดไปก็ต่อเมื่อเราเปิดแล้วพี่ดูแล้ว live forensic แล้วว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
อันนั้นผมไม่ใช่ปัญหาผมกลัวอย่างเดียวคือมันจะนานเพราะว่าอันเนี้ย
อ่ะถ่ายภาพหน่อยนะ
ไวรัสมันกินแล้วมันจะนานเวลาผมเครื่องเนี่ยพี่ก็เห็นอยู่
อันนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ตัวเองซื้อที่ไหนมา
ตะวันนา
ตอนนะถ่ายที่ไหน
ที่บ้าน
ที่บ้านหน้าบ้านใช่ปะ
ไม่ถ่ายในบ้าน
ในบ้านครับ
ไอ้ตัวเนี้ยถ่ายในบ้าน
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยวนิดนึง
สมุดบัญชีเงินฝากกับหลักฐานทางการเงิน
ผมไม่ได้อาบน้ำ ผมไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีสมุด
ไม่เดี๋ยวเราอาบน้ำเราค่อยไปถ่ายในบ้าน
ในบ้านครับ
ไอ้ตัวเนี้ยถ่ายในบ้าน
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เดี๋ยวนิดนึง
สมุดบัญชีเงินฝากกับหลักฐานทางการเงิน
ผมไม่ได้อาบน้ำ ผมไม่ได้อะไรเลย
ไม่มีสมุด
ไม่เดี๋ยวเราอาบน้ำเราค่อยไป
ฮะ วัดบึงทองหลาง
ใช่ครับตรงวัดบึงทองหลางใกล้ๆครับ แต่อันเนี้ยไม่เกี่ยวนะแต่ถ้าพี่จะรอก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ โอเคพี่พูดก่อนว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวถ้าไม่เกี่ยวโอเค
อ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแม้สักนิดเดียวเลยผมไม่ได้ใช้อันนี้ลงเลยแต่ถ้าพี่จะให้เปิดก็ได้ผม
อันนี้ที่ไหน ฮะ ตะวันนา
ใช่ครับ
หมายถึงซื้อที่ตะวันนาหรือว่าไปถ่ายที่ตะวันนา
ซื้อที่ตะวันนา
แล้วถ่ายที่ไหนถ่ายที่ตะวันนาเลย
ใช่ครับไม่แต่ว่า
หรือคนอื่น
คนอื่นครับคนอื่นเป็นคนอื่น
คนอื่นคือแบบไม่ได้รู้จักเราเลยใช่ไหม
ไม่ครับจัดไหม ตอนนั้นเราได้เตรียมมา
คือ
ไม่
ไม่ได้เตรียมใช่ไหม
แล้วเขาตกใจไหม
เขาไม่มอง
เขา ไม่มอง
เขาไม่มอง
เหมือนเขารู้
แล้วตอนนั้นด้วยความที่แบบว่าเราไปอาส่วนตัวก็ เห็นแบบไปคลิปเห็นของต่างประเทศเขาถ่ายก็เลยว่า
เออเออ
อยากลองบ้างว่าแล้วก็มีคนเขามาบอกด้วย ผมก็เลยอ่ะลองถ่ายอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่า
ครั้งเดียวเลย
เออ
จำได้ไหมวันไหน
โอ
โอ้พี่
เอาประมาณ
้
มันสะเอาตรงๆนะ
เดือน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 
เมษาปะ
เอาตรงๆ
ไม่รู้นะเป็นเมษาเนี่ย
กี่เดือน คือรู้
คลิปยังอยู่ในเครื่องไหม
ไม่เป็นไรอันนี้ถามคือแบบอยากรู้
คลิปไม่อยู่แล้วครับเพราะ
เออเพราะว่าไอ้พวก
เฉย
ว่าตั้งแต่โดนรอบก่อนก็คือโดนลบไปแล้ว
นั้นอะจะลบ
อ๋อเราลบคลิปไปแล้ว
ลบก่อนจะ
ครับ
อืมอืม
ลบก่อนที่จะโดนเรียกไป
เออ
ก็คือในเครื่องตอนนี้ไม่เหลือคลิปไม่เหลืออะไรละ
มันก็จะมีคลิปมันจะมีคลิปแค่แบบที่ถ่ายอยู่ในบ้านถ่ายเก็บไว้มันยังไม่ได้ลบหมดเพราะ
ในเครื่อง
เออ
ว่าก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ